นะงัดข้อกฎหมายแต่ละอย่างมาใส่กันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาอยู่ได้ใน ขอบเขตตรงไหนนะครับ ความพอดีของ ข้อกฎหมายข้อบังคับก็อธิบายผู้ประกอบการนะครับ คือ เป็นลักษณะของการขอความร่วมมือนะครับในหลายๆอย่างหลายๆกิจกรรมนะเพราะว่า
ไปไม่มีไม่ได้เลยแมสพอตอนปุ๊บแม่งส่งให้เลย
ครับอาทิตย์ใช่ไหมฮะผมยังไม่แน่ใจไม่เห็นระบุวันเลย
อ้าว
ยังฮะอ๋อครับได้
สวัสดีครับ พาครอบครัวมา
ครับ
มาดีมั้ง
ครับ
ก็ติดตามข่าวสารนะครับ
ครับได้ครับ
เพราะว่า ติดตามว่า เขาจะแจ้งยังไงนะเพราะว่าถ้าเกิดที่คำสั่งสบคเดิมเนี่ย
แจ้งวันไหนได้ครับ
อันเดิมที่จังหวัดเราเนี่ยให้4 ทุ่มเนาะ
ครับติด
แต่ถ้าเขาประชุมรอบนี้เขายึดคำสั่งสบคเป็น 3 ทุ่ม
ครับ ครับ
ก็ต้องติดตามนะพี่นะแล้วก็
ครับได้ครับ
เรื่องมาตรการพวกนี้ ครับก็ช่วยๆกัน
ครับแต่ที่ร้านก็ห่างๆอยู่แล้วฮะก็อย่างที่เห็นไม่ได้คนแน่นไม่ได้เยอะครับ
มาแต่ละส่วนก็กระจายกันไป
ครับได้ครับ
ดูติดตามข่าวสารถ้าเกิดไงผมก็แชร์ลงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะหาว่าตกใจเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะโทรไปบอกเรา
ข่าวสารนะเพราะว่า คำสั่งเดิมเนี่ย4 ทุ่มครับแต่ว่า เห็นมาบอกว่าเขาจะยึดตามสบคเป็น3 ทุ่มครับ ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะ เราก็อนุโลมกันนะพี่เนาะเปิด จะเปิดตั้งแต่กี่โมงก็เปิดถึงเวลาปิดก็ปิดแค่นั้นเอง
ครับผม
นะเพราะเขารอเข้าใจอยู่ร้านอาหารร้าน ข้าวร้านอะไรพวกนี้
พออยู่ได้
สั่งบังคับสัก100 ชุดได้ไหม
เอาแล้ว
อันนี้พูดจริงพูดจริง
เอาถ้าสั่งไปแล้วพี่ก็ต้องหิ้วเตาไปอยู่ดีลุงว่าไม่มีเตา
เลี้ยงตำรวจ ทำมันเป็นบุฟเฟ่ต์เลย ใช่ ลงไปเซ็นทรัลสัมปทาน
ยังไม่เคยรับเลยค่ะ
ลองดูลองดู
ได้ค่ะเดี๋ยว
ถ้าเกิดงานแรกขาดทุนงานหลังจะได้ไม่มี
เดี๋ยวลองเรา กับสั่งเลยค่ะ เราลอง
เดี๋ยวให้ผู้กำกับสั่งมาถ้าขาดทุน
ไปคำนวณดูก่อน ของร้าน
อ๋อ
สั่งเลยนะ
ได้ค่ะ
ดีแล้วดีแล้วดูง่ายดีนะ
ปิด4 ทุ่ม ค่ะ
บอกแล้ว บอกลูกค้าด้วย
ค่ะ
เวลาเราอยาก
วันนี้เนี่ยคำสั่งนี้เนี่ยยังได้ปกติ แต่ อันนี้4 ทุ่มอยู่นะ
4 ทุ่มค่ะ
เพราะว่าคำสั่งใหม่จะออกเร็วๆนี้แหละก็ดู
กว่า
คำสั่งใหม่เนาะ ก็ช่วย